หมูน่ารัก วันนี้จะเชือดหมูแล้วสองตัว
หมูแดงกับหมูชมพู กี่ปีแล้วหมูอะเลี้ยงมา
4-5 ปีแล้วเนี่ย พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ อะไร
เอาของ
หมูของพ่อมันยังไม่เต็ม เดี๋ยวเอาของหนูก่อน คนเอาของหนูสองตัวก่อน
ฆ่าหมู5 ปีก่อน
ดูหน้าตามันจิ้มลิ้มเลยเนี่ย
พ่อจะแค่ไหนก็แค่ตูดดิแต่
ก็แล้วแต่แล้วเอา
ไม่ใช่ตะแคงดิลูก
ต้องเอามีดจิ้มมันก่อนให้มันตายก่อน
ไหน เอาจิ้มด้านไหนจะเชือดหมู
เออเอามีดจิ้มมันก่อนให้มันตายก่อน
โอ้ หนักแค่ว่าดูใช
ถึงชำแหละได้
้
ไม่ผมขอจิ้ม
ไม่มันต้องทำเป็นรอยก่อน
มาเออเดี๋ยว ลองเดี๋ยวผมเอาเอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออเดี๋ยวผมทำเองผมอยู่ในนี้ผม
เอ้า
เอาอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ห่วยทำให้มันเป็นรอยก่อนได้ไหมล่ะ
เอา คนรอดูก็เยอะแยะอยู่เนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวผมทำเอง
อย่าพึ่งให้มันทำเป็นร่องเป็นรอยก่อนเกิดจะรีบไปไหนล่ะ เอาขาออกเด้อเนี่ยเขาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขูดลงลึกกว่าเดิมเลย
เย้ ตัวใหญ่ขนาดนี้มัน จะได้ขนาดไหนเนี่ยพอแล้วมั้งกรีดนานเนี่ย
มาแค่นี้มันยังเคาะไม่ได้หรอกมันต้องทำลึกกว่า
โอ้ย
เคาะมันก็แตกออกหมดนะแม่มันก็เคาะไปเถอะงั้นไม่ออกมาง่ายหรอก
นี้
เออมันก็ออกยากนะแม่รูเล็กเลย
เออ
มาขอดิแม่
มันลีลาทำไมนะ
หนูขอระเบิด
จะเชือดตั้งทีมันลีลาอยู่
หมูเป็นโรคเนาะ ขายไม่ได้หรอก
เสร็จยัง
เอาแต่เครื่องในพอตัวมันไม่กินหรอก
เสร็จเอา
หมูตัวเนี้ย เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
จากเอาข้างหลังมันดิเอาข้างหลังมันข้างหลังเออ
แหม
ไม่โดนเลยว่ะ
อะไรแทนที่จะทุบค่อยๆเนาะ
เอา
ไม่แต่ก็เหลือตูดไว้อยู่ไง
โอ้มันเหลืออะไรมันมาถึงนี่แล้วเนี่ย
โอ
อ้าวโว้
้
โอ้โหหมูตัวนี้ไส้ ทำไมสีเขียววะ
อืม
เอานี้ออกไปสิ
เอาเดี๋ยวเทก่อนลูก หนูเอาผ้าไปนี่ก่อนลูกเอานี่ออกไปก่อน
หมูตัวนี้
เอาผ้าออกไป
แล้ว
หมูตัวนี้
ฮะ
นี่
เอาอะไรออก
หมูตัวนี้หมูบิ๊กเกิร์ด
เอาผ้าไปเทก่อนเทฝุ่น
เอามันจะ
ระวังฝุ่นหกใส่ที่นอน
เอา
ก็เอามานิดนึง
เดี๋ยวพึ่งไปเอามันออกมามันเป็นฝุ่น
ไปทิ้งไหนวะ
ก็เอาวางไว้ก่อนติดถุงไว้ก่อนสิ อ๋อ โอ้โหไส้ทะลัก
โอ้ 5 ปี
โอ้โห5 ปีหมู5 ปีมีดีแบบนี้นี่เอ ง เอา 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 ของพี่เกิด
เอามานี่อย่าไปเคาะอย่าไปเคาะมันฝุ่นไป
หมู5 ปี โอ้แบงค์พันแบงค์ร้อยเยอะเลยว่ะของพี่เกิดว่ะ
โอ้ย
แบงค์20ก็เยอะว่ะโอ้โห โอ้โหเชียว
มันจะหล่นมันจะหล่นใส่นี้ จะลงรูได้นี่
ไม่
เอาของยิ้มของยิ้มก่อน
เปิดแค่ตูดหรือเปล่า
ดูเกิดอย่าเพิ่งเก็บฝุ่นออกหน่อยสิลูก
อันนี้ของยิ้ม โอ
อันนี้ไม่มีฝุ่นเยอะเท่าผ้มหรอก
ยของยิ้มก็เยอะเหมือนกันว่ะ
ของแม่มันขูดด้วยไงมันถึงมีฝุ่นอ่ะเพราะทีเดียวมันไม่มี
ยิ้มก็เยอะเหมือนกันว่ะเทลงเลย
เทเลย โอ้หนัก
โอ้โหมันหนักกันเนี่ย มันจะทะลักทะลักมาเนี่ยโอ้โหของยิ้มของยิ้มก็เยอะเหมือนกัน
โอ้น้อย
เยอะเหมือนกัน
แบงค์พันก็มี นี่ไง
ระวังมันกระเด็นลงล่าง
อ่า นี่
ลูกฝุ่นมันก็
ทำไมมันขาดวะ
โอ้โหหมูสองตัว
ไม่รู้
ทำบ้านได้หลังหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ยวะ อื้อหือโดนเชือดแล้ว โดนเชือดแล้วหมูสองตัว
หมู5 ปี
เฮ้ยทำไมมีสองอันได้
หนูหนูฝุ่นเข้าที่นอนหมดแล้วลูก
มีสองอันได้ยังไงอ๋อตาให้อันหนึ่ง
อืม อืมของใครของยิ้มใช่ไหม
อันเดียว
เออ
อ่ะมันแบงค์ไม่เยอะแต่ดูเหรียญมัน
เอานับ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 
นับนับ
เลือกเลือกแบงค์20ไว้แบงค์20แบงค์ร้อยไว้แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์ 50 แยกกันไว้
ผมรวยแล้ว
เออด้วย อย่าเอาออกมันจะกิ้ง